สวัสดีครับ วันนี้ VYAI จะมาเสนอวิธีการดาวน์โหลด วิดีโอต่างๆ เก็บไว้ดูใน iPhone iPod แล้วก็ iPad นะครับ โดยวิธีง่ายๆ เริ่มแรกคือไปที่ App Store ไปที่ช่องค้นหานะครับ แล้วพิมพ์คำว่าวิดีโอดาวน์โหลดลงไป วิดีโอดาวน์โหลดเดอร์ไลท์ซูเปอร์วีดาวน์โหลดของจอร์จยังนะครับ กดโหลด หลังจากโหลดเสร็จแล้วก็เปิดแอปขึ้นมานะครับ ในหน้าแอปนี้ก็จะมีเมนูอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ละตัวก็จะมีหน้าที่ดังนี้ ตัวแรกเบราว์เซอร์ เบราว์เซอร์เนี่ยก็คือเป็นตัวที่ไว้สำหรับเข้าเว็บต่างๆ ที่เราจะเข้าไปดาวน์โหลดคลิปนะครับ ส่วนเมนูดาวน์โหลดก็คือรายการดาวน์โหลดที่เรากำลังดาวน์โหลดอยู่ณขณะนั้น เมนูไฟล์ เมื่อเราดาวน์โหลดวิดีโอเสร็จแล้ววิดีโอจะมาอยู่ในเมนูไฟล์นี้ Playlist ไว้สำหรับให้เราสร้าง Playlist เมนู Setting สำหรับตั้งค่าต่างๆเกี่ยวกับแอปนะครับ เริ่มแรก เราจะดาวน์โหลดวิดีโอ เราขอยกตัวอย่างที่เว็บ 4share นะครับ เราก็มาที่เมนูเบราว์เซอร์ พิมพ์ 4share ลงไป จากนั้นก็หาวิดีโอที่คุณต้องการดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งผมจะยกตัวอย่าง เป็นวิดีโออะไรก็ได้สั้นๆสักตัวหนึ่ง 4share จะมีให้ดูวิดีโอข้างล่างกด Play ที่เป็นรูปสามเหลี่ยม เมื่อเรากดปุ่ม Play แล้ว จะมีรูปแผ่นดิสก์อยู่ที่มุมล่างซ้ายนะครับ กดที่รูปแผ่นดิสก์ แล้วกดดาวน์โหลด แล้วไปดูที่ เมนูดาวน์โหลด จะเห็นคลิปของเราถูกโหลดอยู่ เมื่อเราดาวน์โหลดวิดีโอเสร็จแล้วให้กดมาที่แฟ้มไฟล์ เราจะเห็นรายการวิดีโออยู่นะครับ เราจะมาดูถึงวิธีการเปลี่ยนชื่อไฟล์วิดีโอกัน เพราะอันนี้จะขึ้นว่า preview .mp4 ใช่ไหมครับ ให้กดที่ edit แตะวงกลมที่หน้าวิดีโอ แล้วกด rename ที่อยู่ข้างล่างด้านขวา จากนั้นก็ถึงลบแล้วเปลี่ยนชื่อ แล้วกดโอเค เพียงเท่านี้วิดีโอของคุณก็จะเปลี่ยนชื่อละ แล้วถ้าต้องการลบวิดีโอ ก็ให้ทำการสไลด์แตะที่วิดีโอแล้วสไลด์ไปทางซ้าย ก็จะมีคำว่า delete ขึ้นมา แล้วก็กด delete ตัวแอปนี้สามารถใช้ได้กับเว็บดูวิดีโอออนไลน์ทั่วไปนะครับ แล้วติดตามชมเรื่องราวใหม่ๆ ได้ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ